ตกกระเทินว่าได้แต้มสิเขียนลายให้เจ้าเบิง ทั้งลายลุ่มลายเทิงให้มันงามยิ่งแย้มคือแต้มจั่งสิเซา ตกกระเทินว่าได้สาแล้วสิลงงมหาเต่า เอาให้เบิดสู่ทรง ลงให้เบิดสู่ด้านสาแล้วจั่งสิเซา ตกตาว่าได้เว้า สิสนเข้าผูกขี แสนสิโด่งโตดเต้น สิเอาแส้เข็นตีล่าเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นผญาเกี้ยวพาราสีของคนสมัยก่อนนะครับ ซึ่งผญาบทนี้ความหมายก็คือตกลงว่านะครับ ว่าจะได้ทำอะไรแล้วฉันก็ต้องทำให้มันสุดขุดให้มันถึง ตั้งจิตตั้งใจเตรียมตัวเตรียมตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนผ่านฝึกฝน ใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่ ให้ได้ดังใจตัวเองปรารถนาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ว่าสาวจะเป็นยังไงฉันก็จะพยายามอยู่อย่างนั้น ถ้าเปรียบเสมือนนะครับ ลง เราเรียกว่าลงสระน้ำหรือสระปลาก็จะ ลงงมหาเต่าให้มันได้ให้มันถึง ถ้าไม่ได้ก็ไม่หยุด ถึงแม้ว่าจะ มีอุปสรรคอะไรนะครับ ในการหาการกระทำนั้นฉันก็จะสู้จะอยู่อยู่อย่างนี้ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อันนี้ก็เป็นอรรถรสอย่างหนึ่งที่เรามองนะครับไม่เห็นว่า คนสมัยก่อนนี่เขามีคารมคมคายในการจีบกัน ด้วยวาทกรรม แต่งกล สอนใจไปด้วย แต่ถ้ามาดูสมัยนี้ก็คงมันไม่มีเช่นนั้นแล้วนะครับ เพราะมันยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่ผู้ ศึกษาก็เอามาเล่าพอให้เห็นภาพครับเป็นการอนุรักษ์ ผญาอีสานไว้ เผื่อสักวันมันก็จะเป็นประโยชน์ รู้ไว้ใช่แบกหามนะครับ เราเราท่านท่านทั้งหลายก็ให้พิจารณาดูนะครับ ตาม เหตุปัจจัยตามสิ่งที่ ควรพินิจพิจารณาเขาเรียก ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงนะครับผญาเกี้ยวพาราสี ที่เอามาให้ ท่านท่านได้ฟังสลับกับผญาทางพุทธศาสนา ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม